ได้เวลาพบกับน้องพริมแล้วนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน หนูชื่อเด็กหญิงพริมนชาสังวิจิตรอายุห้าขวบ อยู่โรงเรียนดารุณาราชบุรีวิเทศศึกษา วันนี้หนูจะมาเล่านิทานเรื่อง ผมรักแม่ที่สุดเลยครับ จากสำนักพิมพ์นานมีบุ๊กให้ฟังนะคะ ต้องบอกเลยนะคะเพื่อนๆว่าเรื่องนี้เนี่ยสนุกมากๆ งั้นเราไปฟังกันเลยนะคะกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วณบ้านหลังเล็กๆในป่าใหญ่ มีแม่หมีและลูกหมีอีกสองตัว วันนี้แม่หมีเขามีภารกิจพิเศษด้วยนะคะ คือไปเก็บฟืนเตรียมเอาไว้สำหรับหน้าหนาวค่ะ ระหว่างที่หมีเล็กกำลังโบกมือลาแม่ หมีใหญ่ก็เป่าลูกโป่ง ใช้เล่นกับหมีเล็ก พวกเขาเล่นกันอย่างสนุกสนานจนหมีเล็กก็พลอยหลับไประหว่างที่หมีเล็กกำลังหลับ หมีใหญ่ก็เอากระเป๋านักเรียนมาทำการบ้าน ไม่นาน แสงพระอาทิตย์ก็สาดส่องเข้ามาโดนจมูกหมีเล็กทำให้รู้สึกจั๊กจี้ที่จมูก แล้วก็จามฮัดช่อยออกมา แม่อยู่ไหนแม่อยู่ไหน แม่ไปเก็บฟืนยังไงล่ะจ๊ะหมีใหญ่บอกจริงด้วย หมีเล็กตอบ แล้วแม่จะกลับมาเมื่อไหร่หรอครับ อืมแม่จะกลับมาตอนเย็นจ้ะ อ๋อตอนเย็นคือเวลาไหนครับ ตอนเย็นก็คือเวลาที่พระอาทิตย์ค่อยๆคล้อยต่ำลงต่ำลงและหายลับไปหลังเทือกเขา งั้นผมก็จะรอจนกว่าพระอาทิตย์จะหายลับไปหลังเทือกเขา และหมีเล็กก็ไปนั่งอยู่ที่หน้าต่างคอย เพื่อรอจนกว่าพระอาทิตย์จะหายลับไปหลังเทือกเขา เวลาผ่านไปไม่นานพระอาทิตย์ก็ค่อยๆคล้อยต่ำลงและหายลับไปหลังเทือกเขา อะไรขึ้นมาแทนล่ะคะ ใช่แล้วค่ะ พระจันทร์นั่นเอง หมีเล็กพูดว่าแม่มาแล้วแล้ววิ่งออกไปข้างนอก แต่ก็ไม่มีวี่แววของแม่หมีเลยค่ะ บางทีแม่อาจจะมาช้าก็ได้นะ แม่ต้องถือฟืนหอบใหญ่ เดินต้องเดินต้องเดินช้าๆหมีเล็กบอกว่าบางทีแม่อาจโดนต้นไม้ล้มทับก็ได้นะ หมีใหญ่บอกว่าไม่หรอกจ้ะมานี่สิเดี๋ยวพี่จะเล่านิทานให้ฟัง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเจ้าหญิงองค์หนึ่งและเจ้าชายองค์หนึ่ง และ หมีเล็กก็แทรกขึ้นว่าบางทีแม่มดอาจจะจับแม่หมีไปก็ได้นะ หมีใหญ่บอกว่า ไม่หรอกจ้ะแม่มดมีอยู่แต่หนึ่งนิทานเท่านั้นแหละ หมีเล็กบอกว่า บางทีแม่อาจตกลงไปในหลุมลึกแล้วไม่กลับมาอีกแล้วก็ได้นะ หมีเล็กเริ่มร้องไห้ <laughs> ระหว่างที่หมีใหญ่กำลังพยายามปลอบน้อง ก็มีเสียงเปิดประตูขึ้นเอ๊ะแม่หมีนั่นเองแม่จ๋ามามาแล้ว แม่หมีแม่หมีเข้าไปกอดลูกทั้งสองด้วยความคิดถึงแม่หมีบอกว่าขอโทษด้วยนะจ๊ะที่แม่มาช้าเราไปนอนในเตียงอุ่นๆกันเถอะเมื่อพวกเขาขึ้นไปนอนบนเตียงกันเสร็จแล้ว ก่อนที่หมีเล็กจะหลับหมีเล็กบอกว่าถ้าผมโตขึ้นผมจะเป่าลูกโป่งเยอะๆมัดเอาไว้กับเอวผม และลอยขึ้นไป เพื่อมองหาแม่ระหว่างที่แม่เก็บฟืน แม่หมีบอกว่าแล้วแม่ก็จะมองขึ้นไปบนฟ้า โบกมือให้ลูกและส่งจุ๊บให้ลูก และทั้งสามคน ก็หลับกันอย่างมีความสุขจบแล้วค่ะสนุกไหมคะ แล้วมาฟังนิทานของน้องพริมกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบายขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ